สวัสดีครับวันนี้นะครับผมแนะนำรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับผม เชฟโรเลตนะครับผมตัวนี้เป็นตัวยกสูงจากโรงงานครับปีนะครับผมปีสูงนะครับปี 2019 เลยนะครับผม คันนี้เป็นสีดำนะครับสีสวยนะครับผม แม็กเดิมโรงงานนะครับยางดี4เส้นนะครับผม แม็กไลเนอร์มีมาแล้วนะครับรถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับผม คัสซีสวยครับ ช่วงล่างดีนะครับผมคันนี้ มีพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านข้างสวยครับ เป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผม เชฟโรเลต ไฟคู่หน้านะครับสวยใสนะครับผม ตาเชฟนะครับไม่มีลอกนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิด2ด้านเลยนะครับ ภายในนะครับผม สวยครับผม เบาะด้านคนนั่งนะครับสวยครับผม เป็น open cab แล้วนะครับ cab เปิดได้แล้วนะครับ เบาะหนังสวยนะครับมีขาด เล็กน้อยนะครับอย่าว่ากันนะครับผม หลังคานะครับแผงนะครับ นี่บุเป็นหนังสีน้ำตาลสวยครับผมดูหรูนะครับ ด้านข้างคนขับนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับผม เบาะนั่งนะครับคนขับนะครับเบาะหนังนะครับสวยไม่มีขาดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ R นะครับผม ต้องกดนะครับ มีจอนะครับจอจากโรงงานเลยนะครับผม แอร์นะครับอัตโนมือนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ไมล์คันนี้นะครับของเชฟนะครับผมวิ่งไปประมาณ 130,000 ครับผม สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับแอร์เย็นหนาวนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับผมคันนี้ ฝากระโปรงสวยนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับผม ห้องเครื่องนะครับ สวยสะอาดครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผมคันนี้นะครับไม่มีไอนะครับเดี๋ยวผมชักก้านก่อนนะครับ เครื่องดีนะครับผมคันนี้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับผม30 วันนะครับผมหรือ1 เดือนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจคันนี้นะครับเชฟโรเลตนะครับผมติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ